ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานนานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม เริ่มให้ถูกผูกพันกับองค์พระเจ้า ทุกวันเวลาและตลอดไป เริ่มให้ถูกผูกพันกับองค์พระเจ้า ทุกวันเวลาและตลอดไป จงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิต ให้พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในชีวิต และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง จงรักทุกคน ถ้าท่านได้รักแบบชะนี้แล้ว ชีวิตท่านได้เริ่มถูกทาง จงรักษาความรักนี้ไว้ เพื่อชีวิตมีสุขสืบไป จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า